ค่ะพี่ต้อยลั้ลลา Thailand วันนี้พี่ต้อยก็พามาดูต้นทับทิม ต้นทับทิมที่ปลูกไว้บ้านริมเขาอะนะคะนี่ค่ะ ดกค่ะ ออกลูกเต็มเลยนี่ค่ะ เยอะนะ ออกหลายสิบลูกอะค่ะ ออกโคนเลยต้นนิดเดียวนะคะ ต้นสูงตัวเท่าพี่ต้อยอะ เขาออกเยอะแต่เราทำน้ำหยดนะคะ นี่ค่ะ ทำน้ำหยดไว้ก็ ออกดี อย่างมะกรูดที่พี่ต้อยลงคลิปไปก็ออกเยอะนะคะมะกรูด แต่มะกรูดมันก็ไม่ชอบน้ำนะเราก็นานๆมาลดที ก็โอเคลูกดก แต่ทับทิมนี่ดูสิคะ ทับทิมนี่เป็นไม้มงคลนะปลูกดีดูแลบ้านเราแล้วก็ พี่ต้อยเคยเห็นพ่อก็เอาใบมานั่นด้วยค่ะมีประโยชน์นะคะทับทิม นี่ค่ะปลูกไว้ บ้านริมเขาดกจริงๆค่ะดู ออกเต็มเลยอ่ะ นี่มี นกอะไรมาทำรังด้วยค่ะรังใหญ่มากเลยเนี่ย ไม่ได้ส่องดู นี่ค่ะดกค่ะ ลดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะคะนี่ค่ะทำน้ำจุลินทรีย์มาลดก็คือไข่ไก่อะนะคะผงชูรส แล้วก็น้ำปลา ดกค่ะออกดอกดีจัง ลูกเยอะเลย ทับทิมดอกสวยชอบสีสวย นี่ค่ะพาดู ลูกเต็มเลยค่ะนี่ค่ะ ทับทิมก็มีประโยชน์นะกินนะเป็นผลไม้เห็นน้ำทับทิมไหมคะที่เขาทำขายแพงนะ นี่เราก็สดๆเลยค่ะ ดูลูก ให้ดูลูกทับทิมดกจริงๆนี่ค่ะ เราลดด้วยน้ำจุลินทรีย์นะคะอย่างที่พี่ต้อยบอกไปเมื่อกี้ เราทำมาเราตากแดดนาน กว่าจะได้เป็นน้ำก็มาผสมน้ำลด แต่ถ้าเราไปที่ไม่มีน้ำเราก็หยดลงไปได้เลย นะคะจุลินทรีย์ ดอกสวยจังทับทิมดอกสีสด กำลังติดลูกเยอะเลยค่ะ ดอกร่วงแล้วกำลังติดลูกเยอะ พี่ต้อยพาเดินรอบต้นเลย เยอะเลย อุ้ยดอกนั้นดอกใหญ่มากนะสีส้มข้างล่าง ออกยันโคนนะคะนี่ค่ะต้นเขาก็แค่นี้ค่ะ ต้นเล็ก แดดหุบเมื่อกี้แดดจ้า มาดูดอกใกล้ๆตรงนี้ ดู พวงนั้นน่าใหญ่เลยค่ะ ปลูกทับทิมดีนะคะ ทุกบ้านปลูก เขาเป็นอย่างที่บอกเป็นไม้มงคลดูดอกสวยมากนี่ค่ะ ออกดอกยันโคน <laughs> ออกลูกยันโคนเลยค่ะ ค่ะ พี่ต้อยก็พามาดู ปลูกทับทิมนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ รดด้วยน้ำจุลินทรีย์ดกมากๆ ดกทั้งต้น ออกทั้งต้นค่ะ โอเคนะคะ พี่ต้อยบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ โควิดทำอะไรประเทศไทยเราไม่ได้หรอก ถ้าคนไทยรวมใจรวมพลังนะคะ คนไทยชนะค่ะ โอเคนะคะ พี่ต้อยบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you again. Bye. จุ๊บจุ๊บดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ บาย กดกัน ดูรังนกด้วยนี่รังเบ้อเร่อเลย บาย จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ